ปางใดเท่านี้
เถ่าเพียนเลย
อืม
ข่อยกุ้มใจน้ำลูกชายของเฮา ข่อยโทรไปมันก็บ่รับสายข่อย มันก็บ่ตอบไลน์ตอบเฟซข่อยเลย
อ้าว
จากมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ห่วยมัน
มันสิมาให้ข่อยซัมบอ
มันแมนบ่ละเท่านี้
แม่
ว้าย
ยาย พ่อใหญ่
ยังบึง
ไม่หยังบัด
โอ้ยคนสิขาง่วงอยู่ใสขาหมูอยู่ใสนี่
นั่น ข่อยบ้านแล้ว
ขาง่วงอยู่ขาหมูมือนี่
ฝ่ายผู้ยิ่งมาแล้วเท่าเฮ็ดจังได ฮะ
สิขาง่วงคือขาหมู
ข่อยเตรียมเรียบร้อยแล้ว
เอาหยังสิขาหยังก็สิไปเอาซีน
ทั้งเนื้อทั้งหมู
หาจะขาหมูเด้อ
เป็นหยัง
ก็ว่าจังสั่นบึง
คอยกินเมื่อไรคอยย่านคอยอ้วน
อุ้ยมาสั่งว่า
โอ้ย
อ๋อจังหวาจังหวา
ใจเย็นๆบึง
ยาย อืม
หมูง่วง
ข่อยกำลังกลุ้มใจในเรื่องผู้ชายของข่อย
ง่วงคอยกับว่า
มันยังบ่ทันมาเลยเดี๋ยวนี้
ง่วงคอยกับว่าเอาเด้อง่วงคอยกับว่ากิน
โอ้ย ไปไปไป
เออ
โอ้ยเท่านี้แหงใดแหงใด
เฮ็ดจังไดเท่า
ถ้าหากว่าลูกเข้ามาว่าท่านแล้วบัดนี้
คอยเฝ้าไปหาเจ้ากินกันเด้อ
เออ ไปไปย่ายย่ายในครัวเลยเด้อ
กล้วยอยู่ทางไหนละบาดนี่
ไปเลยบึงไปไป เฮ็ดจังไดเท่า ฝ่ายยังแห่ขันหมากมาแล้ว มันจู่โจมในตัวแนวนี่
ตัวเท่านี้ ถ้าเกิดลูกเข้ามาบ่ท่านได้เสียจังใด
ข่อยบ่มีคำสิเว้าเลย
เอาเลยเต็มที่อีละ เอาเต็มที่เลยอีละ
ตายแล้ว
เอาเดาเดาใส่เมียบ้างกันนะ หนึ่งสองสามสี่ โอ้ย
อุ้ยเท่านี้
เอวดีทั้งแม่ทั้งลูกตัวเนี่ย
ตายตายจู่โจมเลยตัวเนี้ย อุ้ย
ตามสบายลูก
จ้าหนูบาสลูก
ปาด
ข่อยเฝ้า
อีซีเอ้ย
ข่อยเฝ้าแม่เจ้าบ่แห่ไปจักเทื่อข่อยก็แห่มาโลดแล้ว
ปาด มาใจห่อนเถอะฝ่ายสาวฝ่ายผู้ยิ่ง
อยู่ไสล่ะลูกไส้น่ะลูกเขยข่อยอยู่ไส
สิว่าจังไดเท่านี้ โอ้สิว่าจังไดโอ้ใจใจเย็นก่อนค่ะเอา
ใจเย็นๆเถ่าแดง เดี๋ยวลูกชายคอยเดินทางมาอยู่
ตอนนี้กำลังมาแต่ว่า
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ยังไม่ถึงค่ะ
ไม่ มันสิบ่เสียเลิกเสียงามก่อนติเนาะบัดที่นี่
รับรองมาพอเสียเป็นเด็ดขาด คอยเอาข้อประกันเลยมือนี่
แม่ครับ
นั่น
พอ
เท่า
ศิริชัยมาแล้วครับ
เสียงลูกเขาตัวเนี่ย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อ
ลูก คุณผ่าคุ้มครองลูก
บังหลาว่า
ป้าด แม่ เพื่อนเฮาเป็นบุญเป็นงานอย่างคือพากันกลางเต็นท์มีแขกมีคนหลายแต่ครับพอ
ฮะ มีบุญพอดี พายพอดีเลย
หอดบ้านอ้ายแล้ว
หอนร้อนว่าจ้า
บอยเอ้ยลูกขึ้นมาบ้านเขาก่อนลูก
พ่อครับ เห็นพ่อเขียนจดหมายบอกว่ามีเรื่องสำคัญ
มาหลาย
ผมคิดว่าพ่อกับแม่บ่สบายแสดงว่า พ่อกับแม่บ่ได้เป็นหยังตัวนี้ครับ
รอไหม
พ่อสบายดีลูก
เอิ้นผมมาเอาบุญบ่ครับเฮ็ดบุญแจกเข่าหาพ่อพ่อปู่แม่ย่าบ่ครับพ่อ
บอย
ครับ
ฟังแม่ได้ลูก
เจ้าบอกลูกที่เท่า
เดี๋ยวนี้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
แม่จัดงานแต่งให้เจ้าได้ลูก
แม่
ที่พ่อเอาเจ้าบอกเจ้าลงมา
อ้าว
เพื่อจัดงานแต่งงานให้เจ้าลูก
แล้วแม่นผู้ใด แม่นผู้ใดมานำเจ้าหมู่
แต่งจังไหนพ่อ
ผู้ใดคือหลายแต่แม่
พ่อกับแม่เป็นอย่างคือเหตุแบบนี้
นี่หยังคือว่า
สิแต่งงานจังไหนผมก็บ่รู้เรื่อง แสดงว่าเขียนจดหมายไปตัวผมบ้างแผนให้ผมกลับขึ้นมาตัวนี้
เป็นเราบอย
เสียผมแต่งกับไผพ่อ
นะฮะ
เท่าเจ้าบอกลูกที่ล่ะ
เอานี่เด้
อี อีหนูบาทลูก
ไอ้
ลูกอีหนูบาทเด้ลูกอีหนูบาทลูกแม่แดงลูก
สวัสดีค่ะไอ้บอย พี่บอยบอกแม่
แม่ละลูก
บอย คือรูปหล่อแท้แม่เข้าหอเลยแม่เข้าหอเลย
เอ้ยลูกใจเย็นๆก็ลูก ใจเย็นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ
อ้าว
มามาหันมาข้างในสวัสดีเนาะ
บอย
ไปละลูก
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้ใดลูก
ผู้ใดล่ะแม่
อ๋อ
คนใส่คนใส่
หนูหนูซื้ออรดีเป็น เป็นแฟนของพี่บอยค่ะ
ฮะ
เอ้ย
แม่นครับแม่
แมนค่ะ
เป็นแฟนของบอย
พ่อกับแม่ครับ เรื่องมันมาหอดปานนี้แล้ว ผมก็จำเป็นที่จะต้องบอกความจริง แล้วเมื่อนี้ ผมก็ตั้งใจเอาอรดีเมียผมน่ะมาไหว้พ่อกับแม่
เมีย คือว่าบ่มี
ข่อยว่าแล้ว
ผมไม่เมียหรอกครับ
ข่อยว่าแล้วเท่าอันนี้ เจ้าจะเฮ็ดจังซี่จักเถื่อ
บ่ยอมแม่แม่
โอ้ย เว้าเล่นกับแม่แม่นบ่ลูกเว้าเล่นติเว้าเล่นติข้าเว้าเล่นติเว้าเล่น
แม่
แม่
มันบ่มีเรื่องเบาเล่นครับ
แม่แล้วค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ใส่ว่าไอ้บ่อยก็บ่มีเมีย ผมมาว่าแล้วที่นี่ผู้ใดก็บ่ให้แท้แม่
ใจเย็นๆลูก
ใจเย็นลูกใจเย็น
หายจังไหนเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก
งามกว่านี้มีอีกอยู่ตี
ใจ
บ่ยอมแม่แม่บ่ยอม
ใจเย็นลูก
ข่อยบอกแล้ว
เดี๋ยวแม่คุยกับพี่เขาก่อนนะลูก
จัดการให้เลย
ข่อยบอกแล้ว
เฮ็ด มันเจ้าเฮ็ดจังไหนมันเจ้าเฮ็ดอีหยังก่อบ้าเดี๋ยวนี้ฮะ โธ่ สิมาบอกให้ใจเย็นใจเย็นจังไหนข่อยใจเย็นมาจักปีแล้ว
เที่ยวทั้งเม็ด
ตกลงกันเบ้ากันอย่างเด็ดขาดแล้วนี่ ข่อยจังได้แห่ลูกข่อยมาเนี่ยเอา มาฮอดแล้วลูกเจ้านี่เอาเมียมานำ ยังสิมาบอกให้ข่อยใจเย็นได้อยู่บ่ฮะ
เดี๋ยวคอยเคลียร์กับลูกชายคอยอยู่
เคลียร์มันได้เลยให้เวลาหานาที
พอ
ปล่อยลูก
พอเป็นหยังคือบ่บอกเพิ่นเมื่อบ้านโลด
พ่อบ่รู้
มันสิยากอย่างความจริงมันก็คือความจริงเด้พอ
พ่อบ่รู้ว่าเจ้ามีเมียมา
แม่นแล้วค่ะ
บอกลาลูกแต่สำหรับตัวพ่อ พ่อไม่ได้กีดกันความรักของเจ้าเลย เรื่องทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแม่ของเจ้าลูก
โอ้ย
แม่จะบอกด้วยว่า แม่สิบังคับให้ผมป๋าเมีย
มึงเอามาอย่างอีผู้หญิงคนนี้เป็นไผ
เมียอยู่พี่แม่
เออ
ก็ยังมาอ่อนละดีนี่เมียผม
เมียเราเฮ็ดงานหยัง
กับเหตุงานโรงงาน
สาวโรงงาน
อยู่ ใกล้ๆกันนะครับแม่ เบิ่งในผู้งามคือจังแม่ตอนเป็นสาวคืออย่างนี่ เบิ่งหน้าคือกันตากับเหลียกคือกันไหมครับแม่
ตา
ผมว่าคือแม่นี่ผมจะเอามาเฮ็ดเมียคันว่าบ่คือแม่นี่บ่เอามาเฮ็ดเมียเด้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาเลียคือแม่ปฏิมาลูกมา
แม่
เอาเลียกใหญ่กว่าเก่าก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้เรียกไปตะย่านโพดค่ะ
ใจเย็นๆลูก
แม่ครับแม่แดง
เออ
อันมันโมเมนตาเหลียกซื่อๆได้ครับ
เป็นหยังค่ะ
เบปากทั้งคือกันกับแม่ยาครับ
เบ เบรู้ไง
บาดบาดเบลูกเบ
อันนั้นโมเบจอมจอมอันนี้เบกวงกวงคือกันเลยครับคันว่าบ่คือยานี่ผมว่าเอามาเฮ็ดเมียแท้ๆ
เอาลองบังกันนะ
โอ้
แม่
ลองบังกันนะ
หนู
เบี้ยเบิ้ง
เบก
หนูคือแม่บ่สวยางเลยเด้
เจ้าของ
เออ
ค่ะ
เจ้าของขึ้นไปเบกแข่งกันกับแม่มา
เกิดไปดู
เบิง
มึงขี่ที่ขึ้นไงมึงบ้าง
ทางเทียยามัก
เบก็คือยาแม่นบ่
เบตาเหลียกพร้อม
ตากะเลียก็คือยาบ่
ตาเหลียกพร้อม
เอา
เบอีกเบอีก คือกันครับว่า
เดี๋ยว มันต้องมีแนวคือก็นี่อีก
<laughs>
ผู้ใดเฮ็ดคือผู้ใดเฮ็ดคือจังสิได้เป็นลูกไผ่
โอ้ยมาเป็นตาย่านแท้แม่
แม่เพ้นแม่เพ้นแม่เพ้น พาลูกเจ้าเฮ็ดบัดนี่
เฮ็ดจังไหนล่ะ
ท่าเด็ดท่าเด็ด เร็ว เฮ็ดเลย
คัน
เออ
มันต้องพิสูจน์ติเนี่ย
ผู้ใดเฮ็ดท่านี่คือยานี่ได้เป็นเมียผม
แมน
มึงอย่ายอมแพ้เด้อ
เอาคันออละดีเฮ็ดคือนี่สิยอมแพ้เลยบัดต่อไป
คอยจะ คอยจะสู้ได้บ่
อ๋อ
ลอง
ไอ้แจ็ค
บาดอะไรบาด
เขาก็เฮ็ดบ่เป็นล่ะแนวนั้น
ลูกอะไรลูกอะไรอะไร
เอาเจ้าของคันเฮ็ดบ่เป็นนี่เขาได้
โอ้ยจะมาจะของจะของแล้วต้องกูชิดแดด
แอนคันเฮ็ดบ่เป็นนี่เขาได้ปากันเด้
เออ
นั่น
สมาสิย่านเนาะภาษาซ้ำนี่
เอา อียา
เบะปากแล้วก็ตาเหลียกแล้วก็เด้าพร้อม
โอ๊ยดูสิ
เฮ็ดสามอย่างพร้อมกัน
โอ้
มาเป็นแต่พิการไป
กำลังสิว่า
เอาแม่
สู้สู้ลูก
แม่เอาเทละอย่างซะแม่
จัดตามแม่นะลูก
โอ้กูอยากตบปากยาได้เนาะ
แม่คะหนูเดินทางมาไกลได้เนี่ย
เอาแม่ อาจารย์
แม่นผู้ใดแล้วเดี๋ยวนี้มือกองนี้ทำไม ไม่
บัก
เขาสิเฮ็ดเอาการเอางานเมีย
บักเท่านี้ไปไหน
โอ้ยเนาะ
เอา
ไม่รู้
เบิ่งก่อนเบิ่งไก่ก่อน
ออกขาเงี้ยขาออกลูก
เบะปากตาเหลียก เบะปากตาเหลียกเด้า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 
เอา มึง
เสมอกัน
เนี่ย
อีบีคิว
เอา
อีบาท
ตาตลกกับหัวขวัญนางเอกเด้อบาทนี่เด้อ
อีบีคิวหัวเราเลยวะ จะไปหาหัวเราหัวหน้าอีหามึง
แม่ครับ
ชนะค่ะพี่บอย
แอนชนะคือเก่า
การเลือกเอาคนที่ถูกใจเขาเหรอเนาะ
แม่ คือแม่ครับแล้วล่ะเอาซะเนาะแม่เนาะ
แม่แล้วค่ะแม่
มันบ่ใช่เด้ลูก มันบ่ใช่
บ่ บ่ใจจังไหนหนูคบกับไอ้บอยมาสามสี่ปีแล้วได้แม่
หุบปาก เงียบไปเลย
เถา
แค่ผู้หญิงโรงงาน สิมาเทียบอหย่างกับเขาได้ เข้าใจบ่หล่อน
เจ้าสิมาบังคับลูกอีหยังดูนี่
ไว้หุบปาก
ครับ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 
เอามองนี่ทั้งสิคือกันแต่เนาะบาดนี้ มองว่าหูปากนี่แม่ อย่าว่าเถอะ
แม่คะ แบบนี้หนูว่ายอมนะคะแม่แบบไหนคะเขาบอกว่ามีเมีย
ใจ
เอียนี่ก็มาคบกันสี่ห้าปีแล้วแม่
ใจเย็นลูกเขาอาจ
ปัญญาแม่น่ะออกซื้อมาบ่ได้คบกันบ่ได้คบกัน มาคู่จินคู่จินเลยมาคบกันอีหลีอะแม่
ใจเย็นลูกเดี๋ยวแม่เคลียร์นะคะ
นั่นอีนั่นแฮงคักแม่เลี้ยงมันนั่นนั่งอยู่นั่นน่ะ
เอา
มันไง
ซอซอไม่เกี่ยวซอ
ถือไม้ไว้เห็ดหยังคือเบาๆถือไม้ไว้เห็ดหยังคือเบา
อะไรคะ อะ
นี่นี่
ๆถือไม้ไว้เห็ดหยังคือเบาๆ
บอย
โอ้ยอยากให้นางเอกเว้าถ้าว่าไปเผื่อมันลุย
บอย
ครับแม่
ฟังแม่นะลูก แม่จะยื่นเป็นคำขาด ถ้าหากว่าบอยนะ บ่เลิกกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็
เอาเลยแม่
ตัดขาด
เอา
การเป็นแม่เป็นลูกไปเลย
แม่
ตามคนมานี่เท่านี้
เลือกเลยไอ้บอยสิเลือกไผ
ตามมา
แม่
มันตกขนาดนี้เลยบอกไอ้
เมียผมผิดอีหยังครับแม่
ผิดมันจน
แม่
มันจน
คิดเบิ้งได้ดีนะไอ้บอย ระวังเมีย อีผู้ให้ อีแหล่ อีอ้วนอีปากกว้าง สิเอาไผ
มึงตอบว่ากูบาท
กับผู้นี่
สวยแล้วก็เซ็กซี่
เห็นไปคือเขาปะ
ยับนี้เห็นยังเจ้ายานข่อยติ
บ่บ่เป็น
ฮะ ยานเครียด ยัง ยานเครียดเอามาเครียดดอก
โอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยแข็ง
โอ้ ว่ามันเครียด
บาทเจ้าขึ้นเมื่อซะ
จ้า ขึ้นเมื่อจังใดไอ้บอยถามมาจังว่าจักปีกลับมาบัดนี้จะได้ว่ามีเมีย
เอากับมันมีไปแล้วสิตั้งไหนเกิดชาติหนาเจ้าจะมาเป็นเมียอาย
บ่สิเอาชาตินี้
เอา
ได้ยินบ่เธอผู้ชายเขาเว้าเลย
เจ้าของกับญาติกันแน่
ฮะ
ฮะ
ญาติกันแม่
โอ
ไอ้บอย
้ย
โอ้ยอยากให้เขาญาติ
ก็ไปเถียงเขาเนี่ยเถียงเขาเนี่ย ญาติกันแม่
อีห่าเนี่ยมันเป็นการเป็นงานเนาะ
คอยก็ห่างมาโดนเนาะ
ไอ้บอย
ยังโอ้ครับ
หนูสิถามครั้งสุดท้าย อีผู้หญิงคนนี้แม่นไผ
เธอว่าต้องไปถามไม่ยากหรอก
หัวปาก ผู้หญิงคนนี้แม่นไผ
เมีย
ไผ
เขาเว้าแล้วเมีย
บัว ไผ
นี่
ตอบ ไผ
ตอบ
เมีย
ฮะ
ฮะ
เมีย
แม่ยังกว่า
เมียอาย
เมีย
เมียไผ
เมียอายศิริชัยนี่ล่ะ ในในเรียงเล่นอยู่ตอนนี้
หมอแมน ไปได้กันตะเหิง
<laughs> เหตุงานโรงงานพอกันก็เลยได้กัน
จากเทีย
ตอบแม่
จากเทีย
ก็ตอบแล้วแม่
สามสี่ปีมันจากเทือสันบ่ได้นับแม่
มันบ่ได้นับแล้วมัน
โอ๊ยพี่
ที่แรกก็นับอยู่มันดูก็เลยเท่านับ
เอาล่ะสุดเมื่อคืนนี่แม่นวะ
ฮะ เอ้ยมันขึ้นมาได้ดอกเพื่อนนี่
เมื่อเมื่อคืนนี่บ่ได้เมื่อยติเออเมื่อย
บ่ได้บ่ได้บ่บ่แมน
เออ
พิการเรียงของสิบเอ็ดสองร้อยสี่สิบบ่ได้ก็
เมื่อคืนนี่บ่ได้เมื่อคืนเออมือนั่นแม่นบ่มือไปฮับกันแม่นบ่
มันไปหับกันหลายเทีย
ฮะ
โอ้
เฮ้ย
นั่น
แสดงว่าได้หลายเที่ยแล้ว ไม่ได้ หักเขาวะ
ฮะ
หักเขาวะ
ตอบแม่
เอาไกมอฮักจังไหนเมียแม่
เมียไผ
เมียอาย
พุ่นพุ่นอยู่พุ่น เมียไผ
เมียอายนี่ละ
ไอ้หยัง
ศิริชัย
เออ
นายเลี้ยง
ไรเรื่องหยัง
นี่ละเรือล่ำอยู่นี่
ในชีวิตจริงกับแม่น เอาเพิ่นว่าเลี้ยงจริงพะนะ
เอากระเถียงซอยเนี้ยนี่แม่
บ่แม่
บ่ปากว่าตีงี้นี่กันเลย
คอย คอยอยากว่าแล้วไปจริงจังนี่แม่
เอออีนี่ก็เขียนขัดเราอย่างขัดอย่างเนี่ย
อันนี้หยังนี่แม่
เพิ่นเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างมาแพง
เออ จ้างมามันมา
รีแลก
แม่น
รีแลกในบาทรีแลกแน่
อัน
เออ
รีแลกแน่
คือว่าจังสี่ดอก
หยัง
อรดีเถียงบ่ได้เพราะว่าบาทปัทมนันเนี่ยเว้าความจริงไปหมดแล้ว
มันบ่แมนอยู่ในเรื่อง
มื่น บ่แมน
สรุปสิจังไดผู้ชายบอกขนาดนั้นแล้ว เขาไม่ได้หักเธอเขาหักฉัน
เมื่อนี้เขาอาจจะบ่หักแต่ว่ามืออื่นมือฮื้อเขาอาจจะหักก็ได้เว้ย
เธอมีอีหยังดีฮะ
มีอย่างดี
ฉันอยู่น้ำเขามาสามสี่ปีเขายังหักฉันหลงฉันผู้เดียวเลย
สักวันเขาก็มา วันที่คุณเป็น ไปไหน วันที่คุณเป็น ไปไหน หูไม่ดีนะเรา
มือไหน
ฉันบอกว่าวันที่คุณเป็นบอยจดอเขาก็มาหาฉัน หรือว่าเธอพวกเธอฝ่าไฟแดงเหรอ
โอ้
คุณยอม
มึงจะผ่าไฟแดงนะปรับสี่ร้อยเลยนะ มึงจะว่ากูไม่บอกนะ
ปรับถึงบ้านเลยนะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เหรอ
เพราะในเรื่องจริงเธอมี
เธออย่าหัว
โอ้
โอ้ย
ตบกัน
ไม่ต้องตบดิ เพื่อผู้ชายผู้เดียวเนี่ยนะ
แมน ต้องตบ
เธอสู้กับฉันบ่
คิดดีๆสิตบกันแล้วจะไปผูกข้อตายคืออีวะ
<laughs>
ตบเขาต้องตบ ตบ นักมวย
ในเมื่อเธอบ่ยอม
มวยคู่เอกวันนี้
ฉันกับบ่ยอมคือกัน
ฉันก็ไม่ยอม
ฉันนี่ก็ฮักไอ้บอย
ฝ่ายขาว
ดูแลไอ้บอยมา สามสี่ปี
ฝ่ายขาวอรดีสิทธิ์ศิริชัย ฝ่ายส้ม ปัทมนันท์สิทธิ์ร่วมมิตร ปะทะกันวันนี้
จิตมี มาเลย
ไหวคู่ไหม
ผู้ใดชนะผู้นั้นได้ไอ้บอยไปครอบครอง
เฮาบ่ได้ย่านจักเม็ด
ยกที่หนึ่งเริ่มได้อ่ะ
มา
อ่ะ พาถอดเกิบพร้อมไปถอดเกิบปิ๊กกี้ไปถอดเกิบ ไปถอดเกิบได้เฮา สู้ตายขึ้นกันแล้ววะ เพื่อผู้ชายผู้เดียว ฝ่ายส้มดันนมขึ้นมา ดันยังไงก็ดันไม่ขึ้นเพราะว่ามีแต่ถุงเท้า
ไฟไฟขาวดันฟองน้ำขึ้นสุดชีวิต ตัว
ฝ่ายส้มฝ่ายส้มย่องเข้ามา ฝ่ายส้มย่องเข้ามาต่อยแหลไม่ต่อยแหล
แฮ่ แฮ่ แฮ่
ฝ่าย
แฮ่ แฮ่เรียกขึ้น
เอา
เรียกขึ้น
โอ้โอ
เดี๋ยว้
ย ให้ตบกันบ่แม่นปากกัดได้นี่ที่จ้องตากัน
ตบใส่ตบขวาจึงติดตกกับบรรยายไปเนี่ย
เออที่ไปน้ำมันตบใจ
ตบ
ไปกันตบหัว
ตบขวา
ไปไปน้ำมันไปน้ำมันตบใจโอ้ยไปจบไปจบล้มลงไปไปจบล้มลงไปไปน้ำมันโอ้ยฝ่ายขาวโอ้ย
ยกเออ ล้มแล้ว ฟาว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 
ทำไม
ไฟส้มจอทานออกฟาว โอ้
เต็มเต็มเลย
ไม่ได้ไม่ได้ปรับสีเลยพวกนี้
บอกแล้วว่าก่อนตีใส่มากระจับก่อนก็ไม่ใส่
โอ้
ใส่กระจับแล้วใช่ไหม
จอ จอภาพเสียแล้วนี่ดำหมดเลยนี่
เอาไหมลุกขึ้น
จูนจูน อ่ะยกที่สองมาอิตาโลอิตาโลสุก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  เด้
อย่ายก
ว้ายว้ายเด้าเด้า
เด้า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 
เดี๋ยว
สุดท้าย
สรุปแล้วเขาเอากันเอง
โอ้ย โอ้ย อีนั่นเขาจมมุดจนมุมมาได้กันนั้นไปเด้า
สรุปแล้วเอากันเองไม่สู้
ไปไหน
เอาไปใส่บัตรไปใส่บัตร
ไปไหน
ไปยัง
ฮะ
ไปรีสอร์ท โอ้ยไปรีสอร์ทกับสิยากสิริไซไปหาพวกเขาล่ะ
เอาสวดสวดบ่นี่
เอาแล้วละติ
สวดว่าสันตัวคอยสิตายแล้วไหม
สวดสวดกับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
เอาบัตรจบมันก็มาเป็นจังซี่ตอนเขาซ้อมกัน
เอามันจบมองใด
มันจบมองอันมูเจ้านี่มาอ่อยกัน
เออ
โอ้แล้วก็หอมแก้มกัน
เออหอมแก้มกัน
เออแมนแมนแมนลืมลืม
โอ้ย
พี่บอยค่ะหนูยอมแพ้แล้วล่ะ
เอาคือเปลี่ยนอารมณ์ได้ไวเด็ดสู
ก็จะมาสู่เขาดอกแม่ คุณอย่างหนูก็ก็จะได้อยู่ผู้เดียวแล้วล่ะ
เอาผู้มานั่มเด้ ผู้มานั่มเด้
บ่มีมาผู้เดียว
บ่แมนดอก
มาผู้เดียว
ยาวา
มาผู้เดียว
อืม
ให้กูเว่าวะ
ว้าว
ให้กูเว่าวะ เออ กูตื่นเหมือน
อย่าเฝ้าโจบฉันคือว่าท่านได้ออกฉากน้ำโมอยู่
เจ้าอยู่ฉากใด
เขาลำนิท่านก้อมแหม่มันจะ อยู่ออกออกฉากไหนจังสิบ่ท่านได้ออก
เอาอีแจ๊กว่าสากซี่สากซี่ว่าสิ
ฉากซี่จังไหนลำเรื่องนี้มีสามฉาก
ฉากซีเส้นพาเวทเดี๋ยวจะย่องออก
ลำเรื่องนี่บ่มีแม่หมอเอาสวดๆแน่ๆ
สวด
ขอบคุณน้องครับขอบคุณน้องบัสปัทมานันท์ครับขอบคุณแอนอรดีครับขอบคุณน้องบิ๊กกี้พร้อมมือนี่ในนามของศิลปินรับเชิญ
ยุกิ
บิ๊กกี้
โอ้
โอ้ย
เริ่ม เริ่มเลยเริ่มแล้ว
โอ้ว่าดีแล้วแม่
ครับ
เดาข้าวเดียวนะ
ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับผู้ซื้อบัตรซื้อตั๋วบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงนะครับทุกทุกท่านคือผู้คนสำคัญคือผู้ให้ความอุปการะกับหมอลำใจเกินร้อยสำหรับไลฟ์ อี พี สิบเก้าคือทอดคนคอยฟังลำครับขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ขอบคุณศิลปินทุกทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีน้ำนะฮะบัดนี้เฮาสิได้อำลาผ้าจากพี่น้องเก็บความรู้สึกดีๆแล้วก็ความทรงจำดีๆสำหรับไลฟ์นี้นะครับหากมีสิ่งหนึ่งผิดพลาดสิ่งใดที่บ่ถือบ่ควรก็ขอกราบประทานอภัยให้พี่น้องเอาไปไว้ในความทรงจำตั้งแต่ความสุขอันใดดีอันใดมวลพี่น้องเก็บไว้อันใดบ่มวลพี่น้องให้ย่นถิ่มเข้าป่านะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่โดยเฉพาะอี เอ บี Story อี พี สองนะครับวันที่สี่เมษายนนี้นะครับเอา อรดีบอกกับพี่น้องครับ
บ่มีหยังสิเว้านอกจากเข้ามาขอบคุณค่ะขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณที่ผลักดันนะคะให้มีวันนี้นะคะเป็นเรื่องยากมากๆในช่วงนี้ที่จะมีคนเข้ามาซื้อบัตรแล้วมากมายขนาดนี้ขอบคุณความมักความแพงที่พี่น้องมีให้นะคะแอนแล้วก็ทีมงานของพี่บอยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนกันไปแบบนี้นานๆนะคะ
ครับ
มาบอกคือวงเจ้าของแท้
ขอบคุณค่ะ
เอาก็เจ้าของวงแหม่
เอาตีโอ้ซอโอ้โทษจ้า
มึงโอ้ย
ขอยุ่ใจเกินแสนไหม
อีนี่ ทั้งบ่งามทั้งโง่นะมึงไอ้กี่แกกี่
โอ้จ้าจ้า โอ้โอ้ขอโทษจ้า
อาบัตปัทมานันท์บอกกับพี่น้องครับ
โอ้
ค่ะขอบคุณพี่น้องนะคะที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานใจเกินร้อยแล้วก็น้องบาสแล้วก็พี่แอนนะคะวันนี้นะคะขอบคุณไปย่างบานฮัก
ครับ
เอ บี น้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
อันเอามาอีกได้อค่ะอีพี่นา
<laughs> โอเคครับ
เพิ่นสิมักอยู่ดอกคิดมา
ครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องทุกๆบ้านทุกๆชมรมนะครับบริเอ่ยซื้อเอ่ยน้ำก็ขอกราบประทานอภัยหักแล้วก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกทุกท่านครับทุกๆบ้านทุกๆชมรมบ่ว่าสิเป็นบ้านบอยบ้านแอนบ้าน
ค่ะ
เอ บี บ้านแฟนนะครับหรือบ้านของน้องบาสบ้านศิลปินทุกๆคนที่ยืน
ใช่แล้วค่ะ
อยู่บนเวทีนะครับบ้านของนางเอกพระเอกของหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิต
ค่ะ